ครับขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Bitkub ด้วยนะครับผมจะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับก็เอาตามที่อ่านได้นะครับเพราะว่าไถ Facebook ไปเจอนะครับผมก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับถ้าเกิดคนไหนอยาก อ่านข้อมูลชัดเจนกว่านี้นะครับก็งานได้เลยนะครับผมจะอ่านของผมนะครับ ทำไมราคา LUNC ถึงขึ้นช่วงนี้และควรลงทุนหรือไม่นะครับ LUNC นะครับผมหรือว่า Luna Classic ชื่อเดิมชื่อ Luna นะครับที่เผชิญวิกฤตจนราคาร่วง 99.99% ในเดือนพฤษภาที่ผ่านมา กลับมาขยับขึ้นอีกครั้งในช่วงสัปดาห์นี้ส่งผลให้นักลงทุนชาวไทยเริ่มตื่นเต้นกับ Luna C อีกครั้งนะครับแล้วการเกิดขึ้นครั้งนี้มีสาเหตุมาจากอะไรควรลงทุน LUNC หรือไม่อยากให้นักลงทุนลองอ่านบทวิเคราะห์ นี้และลองพิจารณากันดูนะครับ สำหรับปัจจัยพื้นฐานที่ น่าจะเป็นสิ่งที่หนุนราคา Luna นะครับมาจากการอัปเดต V22 ที่นักพัฒนาของ Luna นำเสนอขึ้นมาเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหา ที่เป็นการนำฟังก์ชัน Staking กลับมาใช้บนเครือข่ายประกอบการ burn เหรียญหรือเผาเหรียญนี่แหละครับ LUNC มากกว่า 3,000 ล้านออกจากระบบนะครับ และล่าสุดก็มีข่าวที่นักพัฒนาทำให้ เสนอให้ทำการ airdrop เหรียญ Luna หรือ Luna ใหม่ให้กับผู้ถือ Luna เก่าทำให้ตลาดเกิดความตื่นเต้นหลังจากที่ Luna เงียบเหงามานานนะครับอย่างไรก็ตามแม้การอัปเดตนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับ Luna Classic แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนหน้านี้ Luna Classic ล่มสลายเพราะว่าอะไรนะครับสาเหตุ Luna Classic หรือ Luna ในตอนนี้ล่มสลายมาจากช่องโหว่ของกลไกตรึงราคาเหรียญ UST ที่ทำงานควบคู่กับ Luna แต่ในช่วงเกิดวิกฤตอุปทานของ Luna กลับมีเพิ่มขึ้นจาก ปกติที่จำนวน 350 ล้านเหรียญกลายมาเป็น 6.5 ล้านเหรียญ หรือคิดเป็นการเพิ่มขึ้นของอุปทานประมาณนะครับ 1,800,000% ดูจากตรงนี้นะครับผมตึ๊ดๆไม่ต้องไปดูหรอกครับแค่เขาบอกมาก็รู้แล้วนะครับผม เมื่ออุปทานหรือจำนวนเหรียญเพิ่มขึ้นจนล้นตลาดเช่นนี้ประกอบกับความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่สูญเสียไปแล้ว จึงไม่แปลกที่ราคาร่วงลงจนเกือบจะเป็นศูนย์และปัจจุบันอุปทานก็ยังไม่ได้ลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญแต่อย่างใดนะครับ นอกจากเรื่องอุปทานผมคิดว่ามันจะสั้นนะครับมันยาวนะครับเพิ่งไต่ไปดู เหนื่อยเดี๋ยวพักก่อนนะครับกินน้ำก่อน รวมถึงประเด็นที่น่าสงสัยเกี่ยวกับ อยู่ตรงไหนแล้ว เนื่องจากเรื่องของอุปทานแล้วยังมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือโดคอนผู้ก่อตั้งลูน่าที่กำลังถูกฟ้องร้องจากหลายๆฝ่าย รวมถึงประเด็นที่น่าสงสัยเกี่ยวกับการเจตนา ของเขามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการยื่นขอปิดบริษัท Terraform Labs นะครับ ตั้งแต่ก่อนลูน่าล่มสลาย เดือนพฤษภา ราวกับรู้เรื่องอยู่แล้วว่าจะเกิดวิกฤตขึ้นนะครับ นี่คือความหมายนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีคำตอบ เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว รวมถึงโดคอนเองก็ยังไม่ปรากฏ ตัวสู่สาธารณะนะครับผม หากพิจารณาการเคลื่อนไหวของราคาลูน่าคลาสสิกนะครับผมด้วยเครื่องมือไม่รู้อะไรนะครับ RSI นะครับ จะพบว่าในภายใน ภาพรายหนึ่งและ รายหนึ่งหนึ่งอะไร1ชั่วโมงหรือเปล่า4ชั่วโมง RSI อยู่ในโซน overbought overbought หมายความว่าซื้อมากเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ตลาดมันขึ้นแล้วขึ้นอีกครับเพราะคนส่วนมากคิดว่า overbought นะครับ bought แล้ว bought อีกนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณ bought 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 แล้วคุณเข้าเนี่ยนั่นแหละปรับใดพวกค้าไม่ค้าหรือว่าคนที่ไม่เคยเล่นเลยแล้วมาเข้าเนี่ยนะพวกนี้จะโดนก่อนเพื่อนนะครับเพราะจะติดดอยยาวนาน แล้วก็จะล้มหายตายจากออกจากตลาดไป แล้วก็เหลือคนที่คงทนได้ที่เข้าใจมันจริงๆ ก็จะอยู่รอดนะครับ แล้วเมื่อมาลูน่าเพราะว่าตลาดบิตคอยไปไกลอีก ข้อสุดท้ายพวกนี้จะเข้ามาอีกนะครับ พวกที่แบบไม่ได้จริงจังนะครับ เข้ามาเพื่อคิดว่าเออมันขึ้นเยอะแล้วเหมือนตอนโดสคอยที่ขึ้นมาเยอะๆ หรือเหรียญตัว ADA ขึ้นเยอะๆนั่นแหละครับพอเข้ามาพอโดนปั๊บติดดอยเอาล้มหายตายจากไปแล้วก็ไปโทษตลาดไม่เคยโทษตัวเองนะครับผมเพราะเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ ก็บอกแล้วให้ฝึกลงทุนไว้บ้างนะครับ จากการกำไรระยะสั้น การเสียส่วนใหญ่ยังมีโอกาสที่จะถูกเทขายได้ความเสี่ยงนี่กล่าวมาแล้วนะครับผมไม่อ่านนะครับผมนะโอเค ทุกคนก็ประเมินความเสี่ยงได้เองนะครับ เพราะว่าเขาซื้อเองนะครับผมนะถือมาเป็นปันกำไรปันเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ได้มีใครมาแนะนำนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้จาก Bitkub ด้วยนะครับผมเป็นช่องทางหนึ่งนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตาม ผมก็กดติดตามอยู่นะครับ เพราะว่าได้รับข้อมูลข่าวสาร แต่ผมก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ข่าวอะไรมาแบบนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ